สวัสดีครับ วันนี้มาเที่ยวกันครับ มาอยู่กันที่จังหวัดศรีสะเกษ เป็นวัดท่องเที่ยววัดหนึ่งเนาะที่มีชื่อเสียงมากครับผม ไปดูข้างในว่าเป็นยังไงครับ อันนี้ทางเข้านะครับ นี่ หน้าทางเข้าก็จะมีอ่า กิจกรรมเนาะให้อาหารปลา มีพวกเครื่องดื่ม นี่ครับ ต้นเสาก็สวยงามเนาะ นี่ ตรงนี้ก็ให้อาหารปลาได้ครับ กิจกรรม ปลาก็หลากหลาย ปลาเยอะครับ นี่ครับก็จะมีที่ล้างมือเนาะตลอดทางครับผม เดี๋ยวเขาให้ถอดรองเท้าด้วยนะครับ นี่ประดับประดาสวยงาม อ่ามาถึงหน้าประตูโขงนะครับหรือทางเข้า ก็จะมีใบสี วัดนี้เกี่ยวกับพญานาคนะครับ นี่ อยู่ใช่ไหม อันนี้ก็บูชาดอกไม้นะครับ เพื่อไปถวายข้างในนะครับ อ่า อ่าก็หยิบ ไหว้ขอพร เอาไว้ให้ด้วยอันหนึ่งนะ
อืม
นี่ครับบองจี้ครับสวัสดีกล้องหนะครับ
สวัสดีค่ะ
มาอยู่ที่ที่ไหนครับ
อยู่ที่วัดศรีมงคล
วัดป่าเนี่ยนะ
วัดป่าศรีมงคล
เป็นวัดถ้ำเป็นเหมือนถ้ำพญานาค นี่เนาะใครมาแก้บนหรืออะไรยังไงมีครบหมดนะครับพวกใบสี หรือของ ไหว้เนาะ นี่ปากทางเข้าครับเดี๋ยวผม ขยายให้ดู มันก็จะยิ่งใหญ่อลังการนะครับเป็นนี่เป็นเมคขึ้นมานะครับไม่ใช่ถ้ำจริงนะฮะ นี่ โดดเด่นไปด้วย พญานาคนะนี่ นี่ครับข้างใน ตรงนี้ก็มีของ ของฝากนะ แล้วก็ของที่ตรงกับ วันเกิดหรือปีเกิดนะครับ นี่ครับ มันเป็นวังวังพญานาคนะ ซึ่งยังทำยังไม่เสร็จดีนะครับ นี่ ยังไม่เสร็จดีเท่าไหร่ก็จะมีช่างนะ ทำไปเรื่อยๆ นี่ครับมาถึงตรงนี้ก็ สามารถมาบูชา กราบไหว้สักการะได้เลยนะครับ นี่ เขาก็จะประมาณว่า เมคขึ้นมาว่าเป็นถ้ำพญานาคเนาะ นี่ครับ พญานาคราช ก็คือเจ้าแห่งพญานาคเนาะ นี่ครับ ก็มีองค์ พระพุทธรูปประติมากรรม ยิ่งใหญ่พอสมควรครับ อันนี้ก็เป็นพญานาคราชนะองค์องค์ที่เป็นรูปแบบมนุษย์นะครับ ฝั่งนี้ที่จริงยังมีต่อนะแต่ยังสร้างไม่เสร็จ กำลังสร้างขึ้นเรื่อยๆนี่ครับ ก็ถ้าใครมีโอกาสลองมานะครับ มีครบครบเกือบทุกอย่างครับผมเสี่ยงดวงมีหมดครับ ขลังเข้ามาข้างในรู้สึกแบบ ได้ฟีลบรรยากาศขลังอยู่นะครับ นี่ ให้ดู นี่ก็จะเป็น พญานาคแบบว่าคดเคี้ยว เนาะหลายองค์ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสิ่งประดิษฐ์ เป็นพวกแก้วเพชรพลอยนะครับนี่ สั่งซื้อได้เลยเนี่ยเลือกมันก็จะก็จะมีเมนูให้เลือกตามประจำวันเกิด ว่าเหมาะกับแบบไหนอะไรยังไงราคาก็ติด ไว้เรียบร้อยนะครับนี่สอบถามบูชาได้ แล้วก็จะมีข้างในนู่นก็มีครับ นี่เสื้อฝากก็ไม่แน่นะเสื้อ ละสามร้อยแล้วก็ตรงนี้นี่ครับ ถ่ายรูปกันได้ ก็จะได้วิวมุมพญานาคด้วย นี่ครับ แสงสีจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ ถือว่าโอเคเลย มุมนี้ก็เป็นพระพุทธรูป องค์ ปานนี่เนาะปานอะไรนะปานนอนไหมก็เรียก ปานประทับ ทุกมุมจะมีพญานาค ทุกมุมจริง ฝั่งนี้ก็เป็นองค์ สาวกเนาะ อันนี้ก็จะเป็น ประวัติ การเปิดเนาะ การเปิดถ้ำนี้มี ราชวงศ์ มาเปิดนะครับ พระเจ้าวงศ์ เธอนะครับผม พระองค์สมสาวลีนะครับ มาเปิด นี่คนก็เข้ามาข้างในนี้ มีความขลังนะครับผมถ้าใครมาจริงๆนะมันจะมีความขลัง ดูสวยเลยครับ จริงมีข้างบนนะแต่เขาไม่ขึ้นนะเป็นที่ของพระสงฆ์เขา ชอบตรงนี้ครับผมตรงนี้รู้สึกว่ามันอลังการนี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวจะไปถ่ายรูป ครับผม เดี๋ยวดูอีกทีครับมุมกว้างๆครับนี่มุมกว้าง ฟึบ อ่ามุมกว้างครับ อลังการนะครับผม ในกล้องอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ นี่ ใครที่เชื่อในเรื่องพญานาคครับผมไม่ควรพลาด ไม่ควรพลาด วัดนี้ครับผม ไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งเลยครับ เดี๋ยวถ่ายรูปตรงนี้นะครับผมเนาะความสวยงามคลิปนี้ประมาณนี้ครับเดี๋ยว ฝากฟังนะมีอะไรฝากไหมครับ
ฝากติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวเอาบุญมาฝากทุกท่านเลยค่ะ
ครับผม เดี๋ยวไปทำบุญกฐินต่อนะครับ
ค่ะ
อันนี้แวะวัดที่ ถือว่าอลังการงานสร้างในเรื่องการปั้นการก่อสร้างที่เป็น พญานาคเนาะใครเชื่อในเรื่องพญานาคนี่
ป๊าป๊าให้ดูด้วยป๊าป๊าให้ดู
มาเลย นี่ครับเขาจะจำลองไปด้วยเหมือนหินย้อย ของถ้ำนะครับนี่ ทีนี้ประมาณนี้ครับผมกับวัดวัดป่าศรีนะ
วัดป่าศรีรัตนาราม
รัตน วัดป่าศรีรัตนารามนะครับผมพิมพ์ใน Google ได้เลยครับอยู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม นี่ โอเคครับประมาณนี้เนาะขอบคุณครับ